นี่ครับเนื้อที่สิบสี่ไร่นะครับกำลัง ไล่เกต เคลียร์พื้นที่กำลังจะเอ่อทำเป็นโคกหนองนา สี่ไร่นะครับเดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดู ทุกวันนะครับเนี่ยรถขุดกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ ทำโคกหนองนานะครับขุดร่องไส้ไก่ขุดบ่อเลี้ยงปลา หลายอย่างครับตรงนี้โครงการเราทั้งหมดสิบสี่ไร่ กว้างมากที่ ใช้เวลา ชีวิตหลังเกษียณ ต้องแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้วันแรกที่เริ่มทำ